ความประสงค์ที่จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ เราส่งโดยสารจากสถานียะลา ปลายทางสถานีกรุงเทพขบวนรถล่าช้าจากเที่ยวเวลา หกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางไปลงที่สถานีบ้านโป่ง สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีชุมทางตลิ่งชัน สถานีบางบำรุ สถานีชุมทางบางซื่อ สถานีสามเสน
ใช่
ปลายทางสถานีกรุงเทพหรือสถานีหัวลำโพง ยังไม่มีตั๋วโดยสารติดต่อซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ห้องจำหน่ายตั๋วค่ะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์กำลังเข้า PHOTHARAM ใช่ไหมเฟิร์ส
ผู้โดยสารโปรดทราบ
อืม
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์
กัด
เราส่งโดยสารจากสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพขบวนรถล่าช้าจากเที่ยวเวลา หกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางไปลงที่สถานีบ้านโป่ง สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีชุมทางตลิ่งชัน สถานีบางบำรุ สถานีชุมทางบางซื่อ สถานีสามเสน ปลายทางสถานีกรุงเทพหรือสถานีหัวลำโพง มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้เตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอใช้การโดยสารชานชาลาทางที่หนึ่งค่ะ อีกสักครู่ขบวนรถจะเข้าเทียบชานชาลาสถานีค่ะ ที่ขอบชานชาลาที่หนึ่งหรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
เขาหมายถึงเฟิร์สโปรดระมัดระวังอันตรายจากรถอยู่